มาแล้วครับตัวที่สี่ โอ้โหไทยนี้ใหญ่จริง ใหญ่มากอ่ะ อู้ เนี่ยดูดูปลายสายนะครับเนี่ย ปลายสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ โขดหินตรงหน้าโรงน้ำปลาเลยวันนี้ เราก็จะมาหย่อนปลาเก๋าเหมือนเดิมครับ น้ำก็จะนิ่งอยู่แต่น้ำลงไปเยอะมาก นะครับตอนนี้สองทุ่มสามนาที อยู่ตรงหน้าโรงน้ำปลาเลยมาดูกันที่ว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไง โอ้ดูน้ำลงไปอย่างลึกอยู่ข้างล่าง จะได้ตัวไหม <laughs> ก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ นี่ สูตรของเมื่อคืนนี่แหละ ก็คือไม่ใส่ตะกั่ว ไม่ใส่ลูกปัด สายผมก็ใช้แปดสิบปอนด์ยาวมายันเนี่ยครับ มายันลอกเลย แปดสิบปอนด์ทั้งลอกแปดสิบปอนด์หมดเลย ไม่มีสายหน้านะครับ ไม่มีสายหน้า ไปมาถึงละลุยเลย เบ็ดผมใช้เบ็ดเบอร์สิบห้านะครับวันนี้ วันนี้ใช้เบอร์สิบห้าแล้วก็กุ้งใช้ครึ่งตัวพอ ลองดูครึ่งตัวจะใช้เป็นตัวก็ได้นะครับแต่วันนี้เราใช้ครึ่งตัว เน้นประหยัดซะหน่อย <laughs> มาแล้วตัวแรก โอ้โห ใหญ่กว่านิ้วนิดหนึ่งโอ้โหกินยังกับอะไร ปึกอย่างรุนแรงตัวแรก แกก็เนาะ <laughs> ความพยายามแกสูงมากเก๋าสายบัว ตัวแรกของเรา ต้องปล่อยไปก่อนนะ ใหญ่จัด ผมแกกลัวกินไม่หมด ว้ายไอ้หนู ต๋ม <laughs> มารับแขกอีกแล้วดูหัวใหญ่ซะด้วย โหใหญ่จริง <laughs> มันเยอะจังเลยกินหนูหนัก กินลึกซะด้วยต้องตัดอีกแล้ว <laughs> ทำไมแกเยอะจังเลยเนาะไปตัวโขดไหนก็เจอแต่แกเนี่ยก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย หาที่ปล่อยไป กลับไปลงน้ำเหมือนเดิม น่าอร่อยจริงนะกุ้งอ่ะแต่ <laughs> อืมเอาพองตัวขึ้นมาฮุบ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  ปล่อยฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนู้นมันสูง เดี๋ยวไปโยนลงไป อกแตกตายอีก <laughs> จะใหญ่ไปไหนเนี่ย กินหนัก ซะเหลือเกิน ไป ปล่อยปักเป้าครับปล่อยปักเป้า ปักกระเป้าพี่เป้ามาไปพี่เป้าไปเลยพี่เป้าไป อ๋อไปไม่ถูกไปไม่ถูก <laughs> ไปไม่ถูก ปลาอะไรครับน่ะ โอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าของผมอีก
อ๋อ
ของตั้มปลาเล็ก
กระเป๋าปากกระเป๋า
โอ้โหปลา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 เป้าครับ
โอ้
โอ้โหใหญ่จริง
ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบก่อนเงียบก่อนเดี๋ยวปลาตกใจ มาอีกหนึ่งตัวแล้วพี่เป้าใส่ยัน โอ้โหอันนี้ใหญ่ <laughs> เฮ้ยหยอดไปข้างๆเนี่ยครับข้างหินเนี่ยดูดิ เนี่ยหินเนี่ย เอาเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวเลย โอ
เอาเอากุ้งไป
้ จับไงเนี่ย
ก็จับเลย
ฮะ
จับเลยก็ถ้าเอาไปทำกินได้นะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาปล่อยครับปล่อย
<laughs> ถ้าไป ถ้าทำกินเป็นนะโอ้โหวันนี้เนี่ยเต็มถาดเต็มหม้อไปแล้ว <laughs> ปล่อยอย่างเดียวครับ
เฮ้ย โอ้ ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยปล่อย
โอ้โหดูตามัน ดู
โอ้ โอ
ขอ้งเป็นอะไรเนี่ย
ยลูกอย่างกับลูกบาสไอ้ลูกวอลเล่โอ้ใหญ่จัดเลย
<laughs> ใหญ่จัดโอ้โห
เดี๋ยวอย่าปล่อยแล้วปล่อย
อ่าปล่อย อ่า มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเก๋าตัวแรกของคืนนี้ เก๋าตัวแรกของค่ำคืนนี้ลอยกุ้งนะครับก็คือไม่ใส่ตะกั่วไม่ใส่ลูกปัด เฮ้ยนึกว่าจะไม่ได้ผล แต่ถ้าเป็นกลางวันคงทำไม่ได้เพราะปลาเล็กมันเยอะ กุ้งคงหมดตั้งแต่ลงไม่ถึงพื้นอ่ะ <laughs> อันนี้ได้ผลนะครับได้ผลแต่ต้องให้น้ำนิ่งนะไม่ใช่ว่าน้ำคลื่นแรง อาจจะยังตัวไม่ใหญ่แต่ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ เก๋าตัวแรกของเราในค่ำคืนนี้มาแล้วแววแววแวว <laughs> มาอีกแล้วครับตัวที่สองโอ้โห ไม่มีตะกั่ว สายไม่มีตะกั่วไม่มี ลูกกวาด ตัวที่สองถือว่าได้ผลนะ สำหรับการคิดวิธีใหม่ของเราแต่ ต้อง แต่ต้องย้ำก็คือต้องน้ำนิ่งนะ ถ้าน้ำ ถ้าน้ำไอ แรงขึ้นแรงก็คงทำไม่ได้ กลางคืนมันน้ำมันนิ่งไงครับก็เลยลองคิดดูแล้วก็ทำดู สรุปตัวที่สองมาแล้วเฮ้อแจมแจมแจม เก๋าดอกแดง อ่าลุยต่อ ครับมาแล้วครับตัวที่สี่ โอ้โหไทยนี้ใหญ่จริง ใหญ่มากอ่ะ อู้อ่าตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ เนี่ยเทคนิคใหม่ของเราวันนี้ถือว่าได้ผลจะกลับบ้านกันแล้ว โอ้โหใหญ่จริงตัวนี้ยอมรับเกือบเอาขึ้นไม่ได้ กินแบบไม่ระแวงเลยบืดบืดบืดลงไปเลย เก๋า นี่ดูหมายดูหมายให้ดูหมายหน่อย โน่นหมาย เยื้องๆลงน้ำปลามาหน่อยนึงนะครับ จริงๆมันก็มีทุกคนแหละ ในความคิดผมนะว่าเราจะเอาตัวมันได้ไหมเทคนิคนี้ผมจะใช้มันไปเรื่อยตั้งชื่อมันว่า เทคนิคไม่ใส่ตะกั่วลอยกุ้งนะครับ <laughs> อ่าผลประกอบการของเราวันนี้นะครับ สรุปได้สี่ตัว กับเทคนิคใหม่ ที่เพิ่งเอามาใช้งานในวันนี้ ไอตัวนี้ใหญ่มากโอ้โหดูไอพวกนั้นนะเด็กๆไปเลยสามตัวแรก ไอ้นี่นี่โอ้โห แต่เรื่องไอ้ปักปงปักเป้านะไม่ต้องพูดถึง เยอะปลดทิ้งตัดทิ้ง โอ้โหครับ ในเรื่องในเรื่องเอา โอ้ เราก็เพิ่งกลับมาคิดได้โอเคไปกลับบ้านกัน